สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนลูกสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ววันนี้ลูกเรียนวิชาสังคมศึกษา กับคุณครูกุ้งลูก เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยตะกี้เราได้ฟังเพลง วันสำคัญทางศาสนาลูก เพลงไหม ตะกี้เราฟังเพลงอะไรไปเอ่ยเพลงไหมคะ ลูกได้ฟังเพลงอะไรไปตะกี้ จำได้ไหม จำได้ไหมว่าเพลงไหม
เพลงวันอาสาฬหบูชา
อ่าถูกต้องตะกี้เราฟังเพลงวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาลูก วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครูกุ้งสอนมาแล้วทั้งหมดสองวัน วันแรกก็คือวันมาฆบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม วันที่สองก็คือวันวิสาขบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกลูก วันมาฆบูชาเป็นวันของพระธรรม เป็นวันของพระธรรมนะวิสาขบูชาเป็นวันของพระพุทธ และวันนี้ที่ครูกุ้งจะสอนก็คือเรื่องวันอาสาฬหบูชาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาสาฬหบูชาก็ได้ อาสาฬหบูชาทีนี้ลูกมาดูซิว่ามันตรงกับวันขึ้นกี่ค่ำ และมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ลูกพร้อมที่จะไปกับคุณครูหรือยังคะใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น อ่าโอเคมีคนพร้อมและยกมือขึ้น อ่าโอเคนะคะอ่ะลูก ผมขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนอ่ะลูกดูเลย อ่า แป๊บนึงอ่ะโอเคลูก ขอดูเด็กนักเรียนด้วย โอเค อ่ะลูกดูเลยนะ ลูกหยิบสมุดสังคมขึ้นมาด้วยลูก หยิบสมุดสังคมขึ้นมาด้วย หยิบสมุดสังคมขึ้นมาด้วยนะ โอเคนะคะ ลูกลงวันที่เรียบร้อยแล้วครูกุ้งหวังว่าอย่างนั้นเลย ลูกหวังครูกุ้งหวังว่า นักเรียนทุกคนคงลงวันที่แล้วนะ ล่างจากวันที่อ่ะลูกเขียนว่าวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาลูก เขียนพร้อมกันทุกคนเลยลูก วันอาสาฬหบูชา ใครขีดจอของครูกุ้งอีกแล้ว อ่าวันอาสาฬหบูชา เห็นหรือยังคะ อ่าลูกเขียนว่าวันอาสาฬหบูชาลูก โอเค อ่ะ วันอาสาฬหบูชา อ่านยากนิดนึง บางคนจะอ่านว่าวันอาสาฬหบูชาก็ได้ อ่านได้สองแบบนะ อาสาฬหบูชา คนนี้ คนนี้
คะ
คนนี้เห็นชัดเจนไหมลูกทดสอบก่อน
ชัดค่ะ
ชัดค่ะขอบใจมากลูก อ่าวันอาสาฬหบูชาบรรทัดแรกใช่ไหม ต่อไปบรรทัดที่สองลูกเขียนว่า วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดลูก วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ที่บรรทัดที่สองบรรทัดนี้นะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดลูก อ่ะอยู่ที่บรรทัดที่สอง อ่าลูกเขียนว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ที่ผมขีดเส้นใต้สิ อ่ะวันขึ้นอ่ะวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนแปด โอเคลูก วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด โอเคนะคะ เสร็จไหมลูก เสร็จไหมเสร็จไหมคะ อ่า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดอ่ะคงเสร็จแล้วนะคะอ่ะเราไปต่อเลย อ่ะลูกมาดูทีนี้ โอเค อ่ะน้องไม่ต้องจดก่อนลูกยังไม่ต้องจดตรงนี้นะ น้องฟังครูกุ้งด้วย วันอาสาฬหบูชา หมายถึง การบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ โอเคครูกุ้งทวนให้ไหม วันอาสาฬหบูชาหมายถึง การบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะลูกอ่ะเดือนอาสาฬหะก็คือเดือนแปดนั่นเองอันดา อันดาคะ อ่ะอันดาลองบอกครูกุ้งสิคะว่า วันอาสาฬหบูชานี่หมายถึงอะไรเอ่ยที่ลูกเห็นอยู่อ่ะอ่านให้ครูกุ้งฟัง
การบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด
ค่ะ อ่าโอเคถูกต้องอ่ะครูกุ้งทวนได้ใหม่อีกครั้งนะ อาสาฬหบูชา การบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะก็คือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนั่นเอง ที่เรามาดูว่า วันอาสาฬหบูชาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร อ่ะดูซิว่าวันอาสาฬหบูชานี้มีความสำคัญอย่างไร ลูกตั้งใจฟังครูกุ้งด้วยนะ เพราะว่าวันนี้คำศัพท์แต่ละคำนั้นอ่านยากมาก อืมลูกดูว่า มันจะอ่านยากจริงไหมเอ่ยอ่ะฟังครูกุ้งนะคะ อ่าลูกดูเลย เขาบอกว่า วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกลูก อ่ะทวนใหม่ อาสาฬหบูชา คือวันที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาเป็นครั้งแรก หลังจากที่ตรัสรู้ได้กี่เดือนเอ่ย ปีปีเงินลูกปีเงิน ปีเงินคะ ปีเงิน เปิดไมค์สิคะ
ค่ะ
ครูต้องถามปีเงินว่า อาสาฬหบูชาเนี้ย พระพุทธเจ้าเนี่ยประกาศศาสนา หลังจากตรัสรู้ได้กี่เดือนลูก
สองเดือนค่ะ
อ่าเก่งมากลูกอ่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้สองเดือน ประกาศศาสนาลูก โดยแสดงปฐมเทศนาปฐมไปว่าแรกลูก ได้ปฐมเทศนา โปรดปัญจวัคคีย์อ่านยากนิดหนึ่งนะ ตรงนี้อ่านว่าพระปัญจวัคคีย์ปัญจะมันแปลว่าห้าลูก แสดงว่าปัญจวัคคีย์นี้มีทั้งหมดกี่ท่านเอ่ย อัยดา ปัญจวัคคีย์มีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย มีทั้งหมดกี่คนหรือกี่ท่าน ยดา ยดาครูกุ้งถามว่า ปัญจวัคคีย์นี้มีทั้งหมดกี่คนเอ่ย
ห้าค่ะ
อ่าห้าคน เขาเรียกว่าปัญจวัคคีย์ห้าลูกก็คือมีพระอาญาโกณทัญญะลูกครูกุ้งขีดเส้นใต้ดีกว่านะ อ่า มีพระอาญาโกณทัญญะครูกุ้งจะเรียกสั้นๆว่า โกณทัญญะ โกณทัญญะคือคนที่หนึ่ง และปัญจวัคคีย์คนที่สองนั้นก็คือพระวัปปะลูก อ่ะคนที่สองพระวัปปะ ปัญจวัคคีย์องค์ที่สามคืออ่านว่าภัททิยะลูก อ่านยากใช่ไหม ปัญจวัคคีย์คนที่สี่พระมหานามะลูกอ่านว่านามะนะ อ่ะสี่นามะ และปัญจวัคคีย์คนสุดท้ายเขาเรียกว่า ปัจฉิมสาวกเลย ก็คือสาวกคนสุดท้ายก็คืออัสสชิลูก อัสสชิ แต่เราต้องจำให้ได้คือ ปัญจวัคคีย์คนที่หนึ่งนี่จะมีความสำคัญมากที่สุดเลย คนที่หนึ่งนั้นชื่อว่าโกณทัญญะลูก อ่ะดูนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ได้สองเดือน ข้อได้มาแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ลูก ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แสดงธรรมนั้นที่ไหนเอ่ย แสดงในป่าแน่นอน แสดงธรรมที่ลูก แสดงธรรมที่ป่าอิสิปตนะ มฤคทายวัน โอเคนะ อ่ะครูกุ้งย้ำใหม่ แสดงธรรมที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน อ่านยากไหมเอ่ย อืม ป่านั้นอยู่ที่เมืองพาราณสีลูก ธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงให้ปัญจวัคคีย์ฟัง ธรรมนั้นสิชื่อว่า ธรรมจักร กัปปะวัตนสูตรอ่ะครูกุ้งทวนใหม่ ธรรมที่แสดงวันนั้นมีชื่อว่า ธรรมจักรกัปปะวัตนสูตรลูกอ่าธรรมจักรกัปปะวัตนสูตร อ่านยากไหมเอ่ยกิรณา กิรณาลูกอ่านยากไหม จำได้ไหมเอ่ยกิรณาลูก อ่านได้ไหมคะลูกอ่านออกไหม บอกครูปุ้งก่อน กิรณา ตอบครูปุ้งก่อนสิ น้องไม่ตอบคุณครูอ่ะมาดูต่อเลยอย่าเสียเวลานะ อ่ะต่อไปอ่ะลูกดูนะ อ่ะดูที่ข้อความสีเหลืองๆเลยเขาบอกว่าหลังจากปฐมเทศนาเสร็จแล้วคือหลังจากได้ ปฐมเทศนาให้ปัญจวัคคีย์ฟังเสร็จแล้วจะมีปัญจวัคคีย์คนหนึ่งก็คือพระอาญาโกณฑัญญะ ได้เห็นดวงตาธรรม สำเร็จพระโสดาบันจึงขอบวชในพระพุทธศาสนาเลย โอเคนะจึงทำให้วันนี้มีพระสงฆ์องค์แรก พระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนานั้นมีชื่อว่า โกณฑัญญะโกณฑัญญะ ผมต้องถามวาวาดีกว่าอ่ะวาวาเปิดไมค์ลูก
แล้วค่ะ
วาวาบอกครูกุ้งสิว่า พระสงฆ์องค์แรกเนี้ยในพุทธศาสนาเนี่ยมีชื่อว่าอะไรเอ่ย
พระโกณฑัญญะค่ะ
โอเคมีชื่อว่าโกณฑัญญะ เรียกเต็มๆว่าอาญาโกณฑัญญะลูกขอบวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกเลย และพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้ เราจึงเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาลูกโอเคนะ จึงทำให้วันมาฆะไอ้วันโทษทีวันอาสาฬหบูชานี้ มีพระรัตนตรัยครบก็คือมีพระพุทธ มีพระธรรมและมีพระสงฆ์เกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาลูก อ่ะน้องมาดูต่อว่า สบายใจการ์ตูนอ่ะมาดูว่าการ์ตูนนี้มันสรุปอะไรให้เราเอ่ย อ่ามาดูในที่การ์ตูนนี้นะ ว่าวันอาสาเนี้ยสรุปอะไรให้เราเอ่ยอ่ะลูกดูดีๆในการ์ตูนสรุปว่า วันอาสาฬหบูชานี้มีความสำคัญคือ อ่ะลูกดูด้วยอ่ะหนึ่งอ่ะครูกุ้งเขียนข้อหนึ่งนะอ่ะลูกไม่ต้องเขียนอะไรเลยอ่ะหนึ่ง เป็นวันที่พระพุทธเจ้า แสดงปฐมเทศนา แสดงปฐมเทศนาธรรมนั้นซึ่งมีชื่อว่า ธรรมจักรกัปปะวัตนสูตรลูก ต่อไป สำคัญอันที่สองก็คือ เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงได้ปฐมสาวก ก็หมายความว่ามีพระสงฆ์เกิดขึ้นองค์แรก ก็คือพระโกณฑัญญะนั่นเอง ความสำคัญอันที่สาม เป็นวันแรกที่พระสงฆ์เกิดขึ้น เนื่องจากโกณฑัญญะขอบวช และพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้ อันนี้ข้อสามนะ อ่ะ เยี่ยมดูต่อเลย อ่ะ ข้อที่สี่ ความสำคัญที่สี่ก็คือ เป็นวันแรก ที่เกิดพระรัตนตรัยครบ ที่มีพระพุทธ มีพระธรรม และมีพระสงฆ์เกิดขึ้น อ่ะ โอเคนะ ทีนี้ใครได้ปริ้นใบงานมาแล้วบ้าง อ่า คนที่ปริ้นใบงานมาแล้วลูก ลูกทำตามใบงานนั้นเลย สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ปริ้นใบงาน ลูกหยิบสมุดขึ้นมาลูก อ่า คนที่ยังไม่ได้ปริ้นลูกเอาสมุดขึ้นมาเลย ครูกุ้งไม่ได้บังคับลูกนะ อ่ะ เอาแต่ว่าผู้ปกครองสะดวกก็แล้วกัน คุณครูเข้าใจ คุณครูเข้าใจผู้ปกครองด้วยบางครั้งกลับมาจากทำงานอาจจะปริ้นให้ลูกไม่ทัน เพราะลูกเขียนลงในสมุดของเราเลย อ่ะ คนที่เขียนลงในสมุดนะ อ่ะ ลูกเขียนว่า ใบงานเรื่องวันสำคัญ โทษทีใบงานเรื่องวันอาสาฬหบูชา มันจะเหมือนกันกับในที่ปริ้นมาลูก แต่นี่ครูก็มาย่อให้มันมาขยายลูก อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ คนที่ทำลงในสมุดลูกไม่ต้องลอกเลย ลูกเขียนเฉพาะว่าใบงานเรื่องวันอาสาฬหบูชานะ โอเคนะคะ ที่ในนั้นลูกไม่ต้องลอกนะคะ ที่ว่าให้นักเรียนนำทำนั้นไม่ต้องเขียนลูกเสียเวลา อ่า มันเสียเวลาลูก เราไปไม่ทันกัน โอเคนะคะ โอเค โนเบล โนเบลปริ้นใบงานนั้นมาหรือยังลูก โนเบล โนเบลปริ้นใบงานหรือยัง หรือว่าโนเบลเขียนลูก โนเบล เปิดไมค์สิ
ขา
โนเบลปริ้นใบงานมาหรือว่าโนเบลเขียนลงในสมุดคะ
นั่นเราดูในตัวโปรเจกต์ผมเขียนไว้
มีใบงานค่ะ
โอเค โนเบลปริ้นมาแล้วนะ อ่ะ โอเค ลูกมาดูข้อหนึ่งกันเลย อ่ะ ข้อหนึ่ง ทำไปพร้อมกับครูกุ้งเลยลูก อ่ะ ข้อหนึ่งบอกว่า วันอาสาฬหบูชาตรงกับข้อไหนเอ่ย วันอาสาฬหบูชาตรงกับข้อไหนคะ ดูเลยนะ มันมีตัวเลือกอยู่ข้างบนห้าข้อ ลูกเห็นตัวเลือกข้างบนไหมวันอาสาฬหบูชาตรงกับ ถามใครดีนะฮาน่าดีกว่า ฮาน่า หายไปไหนละ ฮาน่า ฮานะเปิดไมค์สิลูก อ่ะฮานะฮะวันอาสาฬหบูชาตรงกับข้อไหนเอ่ยบอกครูกุ้งก่อนลูก
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดค่ะ
อ่าวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดอ่ะโอเค อ่าน้องเขียนไว้เลยอ่ะเอาคราวนี้คำตอบข้อที่หนึ่งนะครูกุ้งเขียนเลขหนึ่งไว้ให้ ต้องเขียนตรงนี้ว่าวันขึ้น วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดลูกอ่า วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ครูเบสได้เขียนหรือยัง ครูเบส ครูเบส
ครับ
ได้เขียนหรือยังลูกข้อหนึ่ง
กินแล้วครับ
อ๋อผมผมเขียนคำตอบแล้วยัง
ยังครับ
อ่าเขียนเลยภูเบศ อ่ะหยิบขึ้นมาเขียนเลยภูเบศครับ ข้อที่หนึ่ง วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดลูก อ่ะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเขาเรียกว่าวันอาสาฬหบูชา อ่ะครูกุ้งไปต่อนะ อ่ะครูกุ้งไปต่อ ข้อที่สอง พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาปฐมแปลว่าแรกลูกแสดงปฐมเทศนาอ่ะตรงนี้ครูกุ้งเขียนผิดไปเป็นนอหนูลูก ขอแก้ไขก่อน อ่ะใครเปิดไมค์ปิดให้ครูกุ้งด้วย พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนากันแรกเรียกว่า อ่ากันแรกนั้นเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่ะถามก่อนดีกว่าก่อนข้อที่สองตอบว่าอะไรเอ่ยปฐมเทศนากันแรกมีชื่อว่า อ่ะดูที่ตัวเลือกก่อนมีชื่อว่าอะไรก่อน
อ๋อ
อ่ะตอบข้อไหนเอ่ย
อืม
อ๋อ
ตอบข้อไหนคะ
แป๊บนึงนะครับ
โอเค อ่ะมีชื่อว่าอะไร
ปลา
อ่ะก่อน ตอบว่าอะไรครับ อ่ะชื่อว่าเทศนากันแรกมีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรลูกอ่ะข้อที่สองเติมเลย ข้อที่สองมีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรลูก
ครับ
อ่ะข้อที่สองธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
กัดจังนาน
อ่ะข้อที่สองธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โอเค ปุ้งไปต่อ ปุ้งไปต่อข้อที่สามเลย พระพุทธเจ้าแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ที่ตรงนี้ไม่ชัดอยู่เป็นทอทหารนะ อ่ะทออีทีไม่เอกที่ โปรดปัญจวัคคีย์ที่ อ่ะที่ไหน อ่ะคิดก่อนคิดก่อนใครจะช่วยครูกุ้งตอบแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ที่ อ่ะ ที่ ยาดาตอบแล้วอ่ะไม่เอาให้คนอื่นมั่ง นัทดาเด้ นัทนาดาลูกนัทนาดาลูกเอาโอเคตอบว่าอ่านดีๆนะไม่ต้องรีบ อ่านยากนิดนึง
ปะอิสิปตะ
ตะ นะ
นะมะฤคทายวัน
โอเคเก่งมากอ่าแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนะ มะฤคทายวันอ่ะข้อที่สามลูก อ่าอยู่ที่ เมืองพาราณสีลูก ป่าอิสิปอ่านยากมากเลยเป็นภาษาทางอินเดีย ป่าอิสิปป่าอิสิป ป่าอีสิป โอเคนะคะ โอเคนะลูกนะ ต่อไป ข้อที่สี่ กรณกิจเตรียมตัวตอบครูกุ้งไว้ด้วยไอตัวเล็ก อ่ะข้อที่สี่บอกว่า ซึ่งเป็นหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า ใครเป็นปัญจวัคคีย์ตรงนั้นคือใครเอ่ย กรณกิจตอบครูกุ้งสิ ใครเอ่ย ปัญจวัคคีย์ที่เห็นดวงตาธรรม แล้วก็ขอบวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกคือข้อที่สี่นั่นเอง มีชื่อว่าใครเอ่ยกรณกิจ เปิดไหม ชื่อว่าใครคะ ไอ้ตัวเล็ก ตอบตอบตอบครูรออยู่
พระ
พระ
โก
อ่านว่า พระ
พระคุณธัญญะ
อ่าชื่อว่าพระโกณทัญญะคำตอบที่สี่ ชื่อว่าพระโกณทัญญะ ข้อสุดท้ายข้อห้า วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสามคือตรงนี้เลขสามนะ ครบสามคือ พระรัตนตรัยครบสามก็คือ พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ลูกอ่ะครบ อ่าพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ลูก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลูก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่ะให้เวลาทำอีก สองนาที อ่ะให้สองนาทีนะอ่ะครูกุ้งรอลูกอยู่ ทำข้อหนึ่งถึงข้อห้าสองนาทีก่อน หนึ่งถึงห้าสองนาที โอเค หนึ่งถึงห้าสองนาที หนึ่งถึงห้าสองนาทีนะ หนึ่งถึงห้าสองนาทีเองไม่นานไม่นาน หนึ่งถึงห้าสองนาทีลูก หนึ่งถึงห้าสองนาที หนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงห้าลูก หนึ่งถึงห้าสองนาทีเสร็จแล้วยังกันครับ เสร็จแล้วยังยังคนยังก้มหน้าเขียนอยู่เลยเพลงไหมเสร็จแล้วเหรอ โอเคเพลงไหมเสร็จแล้วอันดา ยัง กรวิทย์เสร็จหรือยัง ขอดูหน้าหน่อยกรวิทย์อ่ะยัง อ่ะขอให้สองนาที โอเค อ่าโอเคนะลูกนะ ไป ครูเบสยังไม่เสร็จก่อนยังไม่เสร็จ ลูกโอเคนะใกล้เสร็จแล้วยังลูก เดี๋ยวทำในหนังสือไม่ทันเดี๋ยว อืมลูกรีบเขียนลูกรีบเขียนลูก เดี๋ยวเรามีหนังสือด้วยทำไม่ทันในหนังสือถ้าไม่ทันก็ค่อยวันหลังก็ได้ไม่เป็นไรครูเพิ่งสอนเองห้องนี้ อืมทำในสมุดได้เสร็จก่อนนะ หนังสือเราค่อยว่ากันเดี๋ยว อืม โอเค อ่ะไปได้หรือยังเอ่ย ครูกุ้งไปได้ยัง อ่ะเร็วๆลูก ไปได้ยังครูเบส อ่ะเร็วๆ
อุ๊ย มองไม่สวยจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องกรณ์สุดหล่อด้วยนะ น้องกรณ์เห็นครูไหม สวัสดีครับ
ไม่ได้ปิดเมสปิดเมสด้วย อ่าเสร็จแล้วยังก่อน อ่ะยังไม่เสร็จแล้วก่อนทำในสมุดว่าทำในชีต อ่ะในสมุดอ่ะโอเคอ่ะเร็วๆก่อนเหลือเวลาอีกสองนาที
ครูเบส ยิ้มหวานๆหน่อยเร็วครูเบส ชื่อครูเบส
ใช่
ภาษาอังกฤษ
โอเคโอเค ต่อไปอ่ะลูกมาตอนที่สองเลยอ่ะตอนที่สองลูกตอนนี้ อ่ะดูตอนที่สองนะตอนที่สองนี้ ครูกุ้งให้ลูกทำเป็นการบ้านลงในสมุด คนที่มีชีตก็ปริ้นมาแล้วไม่เป็นไรอ่ะตอนที่สองอ่ะคนที่ทำในสมุดโอเคน้องทำมาเรียบร้อยหมดแล้ว อืมอ่ะคนที่ตอนที่สองน้องเขียนว่า ตอนที่สองให้นักเรียนเขียนบรรยายภาพ เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา อันนี้ลูกทำเป็นการบ้านนะ อ่ะตอนที่สองให้ทำเป็นการบ้าน ถ้าใครลองทำในสมุดใครจะปริ้นภาพมาติดด้วยก็ได้ ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องปริ้นลูก เอาที่เราสะดวกเลยว่าเราจะทำแบบไหนครูปุ้งไม่บังคับ โอเคนะอ่ะเสร็จแล้วอ่ะลูกเขียนเองเลย ลูกก็ทำเป็นการบ้านนะ สมมุติว่า เราเขียนว่าวันอาสาฬหบูชา สมมุตินี่สมมุติต้องกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด นะคะลูกแต่นะ ใครที่ ยังทำไม่เป็นเดี๋ยวครูกุ้งส่งอันนี้ให้เดี๋ยว เดี๋ยวครูกุ้งส่งตรงนี้ให้นะอ่าส่งนี้ให้เลือกก็ลูกเขียนใต้ภาพได้เลย โอเคนะคะอ่าทีนี้น้องหยิบหนังสือสังคมขึ้นมา อืมลูกก็หยิบหนังสือสังคมขึ้นมาเลยลูก